กดสมัครสมาชิกสนับสนุนช่องช็อกบอลระดับน้องช็อกเริ่มต้นเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทและยังมีระดับพี่ช็อกแปดสิบบาทกับระดับคุณช็อกสามร้อยบาทคุณจะมีป้ายหน้าชื่อสุดเฟี้ยวไม่เหมือนใครเวลาคอมเมนต์หรือตอนแชทสดและยังมีสติ๊กเกอร์ของช่องให้ใช้อีกด้วยนะครับและยังไม่หมดนะครับผมตอนนี้ YouTube เปิดระบบสนับสนุนแบบ Super Chat และ Super Thanks แล้วนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโดยตรงมาเป็นครอบครัวช็อกบอลกันเยอะนะครับ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับอยู่ช่องช็อกบอลกับเกม Poke Saga นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำทีมให้ผู้เล่นใหม่และกันเนาะนะครับคือ ตั้งแต่ที่ทำคลิปเกี่ยวเกม Poke Saga มาเนี่ยคือแบบว่ามันจะมีคำถามแนวนี้มาตลอดนะครับในทุกช่องทางที่สามารถคอมเมนต์หรือพูดคุยกับผมได้นะครับซึ่งผมส่วนมากก็ไม่ได้ตอบหรอกนะครับแต่ถ้าใน stream ก็จะตอบบ้างนะครับคำถามที่ถามมาก็คือว่าพี่ผมเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่ไม่รู้จะทำทีมอะไรแนะนำทีมหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับก็คือให้ผมแนะนำทีมให้นะครับเวลา stream และผมเจอคำถามนี้คนดูจะรู้ว่าผมจะตอบว่าให้ทำทีมที่ตัวเองชอบเราชอบโปเกมอนตัวไหนทำทีมนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมจะแนะนำคนดูตลอดแต่ว่าถ้าอยากจะให้แนะนำจริงๆสักทีมหนึ่งนะครับจริงๆผมแนะนำไปหลายทีมมากเลยนะแต่ว่าในตอนนี้ในเวลานี้ในคลิปนี้ถ้าอยากจะให้ยกตัวอย่างทีมสักทีมหนึ่งที่ผู้เล่นใหม่คิดว่าน่าจะทำได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับผมจะเป็นทีมนี้เลยนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าคุณต้องมีความอดทนในการเก็บของและคุณต้องมีความอดทนในการขยันฟาร์มคุณต้องขยันฟาร์มและคุณต้องอดทนในการเก็บนะครับถ้าคุณไม่อดทนคุณคงจะไม่ได้ทีมที่คุณต้องการ นะครับผมคือสิ่งที่ผมเจอบ่อยอีกอย่างนึงคือยอมแพ้ไปก่อนคนดูส่วนมากผมไม่แน่ใจเรื่องอายุนะครับผมแต่ส่วนมากก็คือจะยอมแพ้ไปก่อนกลางทางแบบว่าเก็บมาประมาณนึงแล้ว มันไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ยอมแพ้เลิกเล่นแล้วก็จะมาบ่นว่าพี่ มันเก็บยากมันทำยากใช่มันก็ต้องใช้เวลานะครับมันไม่ได้แปลว่าเราจะปรับปรับและได้ทีมทีมนั้นมาเลยนะครับมันต้องเก็บและใช้เวลามากอยู่พอสมควรนะครับหลายเดือนอยู่แหละกว่าจะครบทีมนะครับผมถ้าคุณไม่ใช่สายเติมนะนะครับคือไม่ว่าจะสายเติมสายฟรีนะครับมันก็ต้องใช้เวลาเก็บเหมือนกันแต่สายเติมอาจจะได้ไวกว่าก็เท่านั้นเองนะครับผมผมเจอบ่อยมากพี่ ผมเบื่อแล้วอะขี้เกียจฟาร์มขี้เกียจเก็บแจกรหัสหน่อยอะไรเงี้ยขอรหัสหน่อยอะไรเงี้ยคือเจอเรื่องนี้บ่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับที่จะแนะนำคือทีมนี้ครับทีมความมืดเองนะครับทีมนี้หน้าตาประมาณนี้เลยเนาะนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่กัดหลอดมันไม่ได้มีให้เก็บง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับถ้าใครจะ adapt เปลี่ยนทีมก็ได้นะครับถ้าใครไม่มีผมก็มีตัวอื่นแนะนำนะครับเพราะว่าทีมความมืดเนี่ยมีตัวเก่งเยอะนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมแล้วคุณยังไม่มีโปเกมอน ตัวหลักนะครับผมถ้าจะเอาตัวหลักสักตัวหนึ่งในสามตัวนี้นะครับตัดกันหลอดไปก่อนแล้วกันตัดกันหลอดไปก่อนในสองตัวนี้แล้วกันถ้าจะเอาตัวหลักสักตัวหนึ่งเอาโซลอาร์คตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นตัว buff ธาตุใช่ไหมต้องเอาตัวนี้ก่อนนะครับคือทีมนี้เป็นทีมหนึ่งที่ damage แรงมากๆนะครับโดยเฉพาะโซลอาร์คตัวนี้ damage แรงมากๆแม้จะอยู่ในร่างนี้ที่ไม่ใช่ร่าง master damage ก็ยังคงแรงมากๆนะครับอาจจะบางหน่อยแต่ว่า damage จัดจ้านแน่นอนถ้าใครอยากได้ทีม damage นะครับผม เก็บเพชรนะครับผู้เล่นใหม่นะครับเก็บเพชรอดทนก่อนนะอดทนเก็บเพชรหาตัวนี้นะครับผมอ่าเก็บให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเวลานั้นนะครับผมแล้วก็ดูตารางว่าโซลาอาร์จะวันไหนนะครับก็มันจะมาในร่างของโซลาอาร์เนาะนะครับพอถึงเวลาอาจจะได้สัก สองหมื่น อ่ะสุ่มไปเลยนะครับได้สัก สองหมื่น หมื่นเก้า หรืออ่าสัก หมื่นห้าพัน ขึ้นไปคือสุ่มไปเลยนะครับแล้วก็รอเอาเศษชิปไอ้ตรงเนี้ยเศษชิปที่เป็นเศษเนี่ยนะครับเอามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอามาเสริมแทนนะครับอย่างเช่นไคโอก้าเนี่ยมีหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับผมก็จะใช้เศษชิปสีทองที่เป็นเศษเนี่ยเจ็ดสิบอันนะครับผมก็แค่นั้นเราก็จะแลกโปเกมอนได้นะครับผมแค่นั้นเองนะครับก่อนหน้านั้นนะครับคุณจะมีโปเกมอนการันตีฟรีก่อนสองตัว ย้ำว่ามีโปเกมอนการันตีฟรีก่อนสองตัวนะครับผมคือได้ตัวอะไรมาก็ใช้ไปก่อนใช้ค่อยๆผ่านด่านเก็บเพชรผ่านด่านไปเรื่อยพอถึงเวลาโซลอาร์คมาค่อยสุ่ม ก็ประมาณนั้นนะครับผมพอได้ตัวนี้แล้วทำไงต่อก็ค่อยๆขึ้นทีมไปเรื่อยตัวนี้นะครับจะเลือกมาเป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วแต่คุณเพราะว่าตัวนี้มันหาได้จากการอ่าการจับนะครับมันจะมีกิจกรรมมาอ่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผมของการจับก็รอหน้าเพจประกาศเนาะนะครับส่วนตัวที่เหลือนะครับผม อ่ะธาตุความมืด ตัวนี้หาจับได้ฟรีในเขตจับ ตัวนี้นะครับผมเก็บเอาได้จากการลงโปเกมอนวุ่นวายนะครับผมง่ายไหมสองตัวฟรีนะครับแบบฟรีแบบหาฟรีได้แบบไม่ต้องทำอะไรมากครับค่อยๆเก็บไปเรื่อยนะครับสองตัวนี้คือหาง่ายๆครับส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ผมอยากจะให้ใส่แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันไม่ได้หาได้เหมือนเมื่อก่อนเราเลยก็อาจจะต้องตัดไปนะครับถ้าผู้เล่นใหม่ไม่มีนะครับผมนะฮะก็ถ้าอยากได้ก็ต้องหาในกิจกรรมคืนของนะครับผมอืมนะครับก็ถ้าเริ่มเล่นใหม่นะครับยังไม่มีตัวนี้นะครับแนะนำเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้หาได้ใน การลงวุ่นวายนะครับค่อยๆเก็บไปจะได้ทุกวันช่วง สามทุ่มไม่ก็สามทุ่มครึ่งนี่แหละแล้วก็ตัวนี้ ไปจับเอานะครับดองของให้เยอะก่อนแล้วค่อยไปจับทีเดียวเลยนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใช้ของได้พวกเหยื่อได้พวกอ่าระเบิดมาเก็บไว้ได้บัตรจับมาเก็บไว้รอสภาพอากาศมาแล้วค่อยไปจับทีเดียวดองไว้ให้เยอะนะครับอันนี้จะมีโอกาสมากกว่าแบบไปสุ่มทีละใบสองใบไปจับทีนิดทีละหน่อยนะครับผมแนะนำว่าให้ดองเก็บไว้ก่อนนะครับค่อยไปจับนะครับทีมแบบนี้ใช้ไปก่อนได้นะครับใช้หน้าตานี้ไปก่อนได้แล้วอนาคตคุณค่อยหาเขาเรียกว่าอะไรนะ อาวุธถ่ายโอนของถ่ายโอนไอ้อะไรว่าคริสตัลถ่ายโอนนะครับผมเอามาถ่ายโอนนะครับก็สิ่งที่เก็บต่อไปที่แนะนำให้เก็บก็คือฟักทองนะครับเพื่อที่จะเอาตัวนี้นะครับคุณจะใส่แทนตัวไหนก็ได้เรื่องของคุณเพราะว่าทั้งสองตัวไม่สองสิทั้งหมดเนี่ย อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะสี่ตัวเนี้ยมีร่าง master จริงๆก็เนี่ยมีร่าง master มีร่าง master มีร่าง master คุณอาจจะใช้หน้าตาแบบนี้หรือหน้าตาแบบนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็เก่งเหมือนกันนะครับทุกตัวเก่งและมีประโยชน์ในแบบของมันหมดเลยนะครับผม damage ก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าทีมนี้ damage รุนแรงอยู่แล้วนะครับเอาโซลาร์ก่อนแล้วหาตัวฟรีสองตัวพอครบทีมแล้วค่อยๆเก็บฟักทอง เพื่อหาตัวนี้ พอครบทีมสมมุติพอครบทีมหน้าตาแบบนี้คุณไปทำร่าง master ทำตัวไหนก่อนดีแล้วแต่คุณเลยนะครับผมคุณอยากจะได้ตัวไหนก่อนแล้วแต่คุณถ้าถามว่าผมแนะนำตัวไหนผมก็แนะนำส่วนเอาตัวนี้ก่อนเพราะว่าปกติอะไรนี้ก็แรงอยู่แล้วนะครับ <laughs> ร่างนี้คือมันแรงอยู่แล้วนะนะครับแต่ว่าก็ถ้าเลือกทำตัวนี้ก่อน ก็ได้เหมือนกันหรือจะทำตัวนี้ก่อนก็ได้เหมือนกันแล้วแต่แต่ตัวนี้ต้อง re skill นะครับผมถ้า re skill แล้วจะเก่งขึ้นเยอะมากๆนะครับผมตามนั้นนะครับที่เหลือนอกนั้นนะครับอยู่ที่คุณปั้นแล้วนะครับผม อยู่ที่การใส่ดิ skill ตรงนี้ นะครับตรงนี้ อ่ะมันมีหลายส่วนนะหรือใส่อาวุธและในอาวุธก็จะมีอ่าของที่อยู่ข้างในอีกนะครับก็คือผมเรียกเป็น orb ข้างในแล้วกันนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการใส่ประดับด้วยในประดับก็จะมีความสามารถอีกถ้าปลดครบอ่าเวลร้อยทุกอันมันก็จะได้ความสามารถตรงอะไรเอ่ยมาอีกอ่าหรือ ประดับอันนี้ก็ยังสามารถใส่ของได้อีกอ่ะอย่างเช่นอันเนี้ยมันสามารถใส่พวกอ่ามันเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคริสตัลอ่ะมันสามารถเอามาฝังได้นะครับก็จะบวกความสามารถไปอีกหรือในประดับก็ยังจะมี orb อีกนะครับผมมันจะมี orb ในประดับแบบนี้อีกนะครับแต่ละประดับมันก็จะมีความสามารถที่ได้ต่างกันไปนะครับผมเน้นให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เน้นให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เอาเป็นตัวเลขแบบปกติแบบธรรมดาแบบนี้นะไม่เอาเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับในออฟประดับเห็นไหมมันก็มีแบบแยกย่อยหลากหลายมากที่เราต้องทำนะครับให้โปเกมอนเราเก่งจะเป็นการใส่ริบบิ้นอ่ะ บอกก่อนเดี๋ยวลืมบอกนะครับแต่ละอย่างมันจะปลดตามเลเวลค่อยๆเล่นไปนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมันก็จะมีการปลดล็อกนะครับเพื่อที่จะ เอาอ่าไอเนี่ยเนี่ยอะไรสารละลายเนี่ยเอามาบวกเอามาอัปเกรดผมเคยบอกเสมอว่า status ที่ได้เล็กๆน้อยๆเอาให้หมดนะครับเก็บให้หมดอย่าให้เหลือนะครับผมอ่าตามนั้นแล้วยังมีตรงนี้อีกนะครับคือการกดสายฟ้ากดสายฟ้าก็ยังมีการกดใบแม็กอีกกดใบแม็กมันจะได้ status โดยตรงนะครับมันจะได้ค่าสถานะนั้นโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็น เอช พี Attack Special Attack Defense Special Defense และ Speed นะครับมันจะได้โดยตรงจากตรงที่กดนี้เลยแต่ว่าใบแม็กมันค่อนข้างหายากนะครับคือถ้าเรากดเสร็จแล้วมันก็ยังมีแบบนี้อีกเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยมันก็ยังมีแบบนี้อีก ให้เรากด ซึ่งมันต้องหามงกุฎมาให้ครบ มันก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากผมถึงได้บอกท่านผู้ชมว่าให้ปั้นให้ดีนะครับอ่ะมีตรงนี้อีกนะให้ปลดนะครับคุณปลดเลเวลไปเรื่อยมันจะมีหลายที่ให้คุณปลดมากนะครับหรือจะเป็นในส่วนของการฝึกนะครับบวกให้เลเวลตันสี่สิบอ่ะพอตันสี่สิบแล้วไงต่อมันก็จะมีให้เราอ่า ปลดความสามารถอีกนะครับผมตรงนี้ถ้าคุณอัพเต็มแล้วมันจะมีให้ปลดความสามารถแบบนี้อีกเขาเรียกว่าการเสริมพลังอ่าประมาณนี้แล้วมันก็จะมีตรงเสริมการฝึกมันสามารถเสริมการฝึกบวกค่าความพยายามไปเรื่อยมันก็จะได้พลังด้วยนะครับบวกไปเรื่อยมันมีกี่เลเวลผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมทำได้เต็มที่เลเวลสี่ในตอนนี้นะครับบวกไปเรื่อยได้พลังอีกนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เราสามารถหาของมาใส่ได้อีกแล้วพอใส่แล้วมันก็ยังมีการกดสายฟ้าตรงหลอดข้างบนนี้อีกให้มันได้สายฟ้านะครับแล้วของที่อยู่ในเนี้ยก็ยังมีสีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีทองโอ้โหบอกเลยว่ามันเยอะมากนะครับยังไม่หมดนะครับการทำร่าง master สำคัญและก็ยีนด้วยนะครับพอเราอัพยีนครบห้าดาวทุกช่องเราก็จะได้ skill ยีนมานะครับ skill ยีนก็จะมีความสามารถให้อีกนะครับผมอ่าตามนั้นนะครับคือมันมีหลายส่วนมากหรือจะเป็นคะแนนความผูกพันที่กดปลดมาแล้วปุ๊บอ่ะเราจะสามารถปลดค่าความผูกพันได้อีก เห็นไหม คือมันเยอะนะครับต้องค่อยๆเรียนรู้ปลดเลเวลไปเรื่อยนะครับแต่แนะนำให้ขึ้นทีมไม่ได้ก่อนแล้วอย่างอื่นค่อยๆตามมาไม่รู้ว่าผมจะพูดเร็วเกินไปไหมนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับก็หวังว่าจะเข้าใจกันเนาะนะครับถ้าไม่เข้าใจก็วนซ้ำหลายๆรอบเพราะว่าผมก็ อธิบายอะไรไม่เก่งเนาะโอเคไปแล้ว